ค่ะนะคะ วันนี้นะคะจะพามาพบกับท่านรองณสวงผิวผ่องนะคะเป็นรองผู้อำนวยการวิทยาลัยอาชีวนครสวรรค์นะคะมาพบกับผลลัพธ์ของนูทริก้าค่ะงั้นจะสอบถามอาจารย์เชิญเล่าเลยนะคะว่าเป็นอย่างไรค่ะจาก ที่ได้รู้จักค่ะ
ครับแต่เดิมนั้นผมไม่รู้จักนูทริก้านะครับผมก็ ชื่อนสวงผิวผ่องครับตำแหน่งรองผู้อำนวยการวิทยาลัยอาชีวศึกษานครสวรรค์ เหตุที่มารู้จักก็เพราะว่าผมป่วยหนักนะครับนอนโรงพยาบาล แล้วก็หมอบอกว่าเป็นมะเร็งตับในช่วงแรกซึ่งเราไปตรวจจากพิษณุโลกมา เอ็ม อาร์ ไอ แล้วหมอมาอ่านค่าว่าเป็นมะเร็งตับนครสวรรค์ไม่สามารถรักษาได้ต้องเข้าศิริราชหรือ โรงพยาบาลใหญ่ๆในกรุงเทพ ก็ด้วยความกลัวตายครับทั้งญาติพี่น้องอะไรก็มีอะไรดีก็เอามาประเคนให้กินเนาะเราก็ไม่เคยรู้จักอะไร แล้วก็ไม่ค่อยมีความเชื่อ พี่สาวผมนะครับก็ซื้อ ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมเนี่ยครับตัวนี้ครับนูทริก้าเป็นของบริษัทซักเซสมอร์ ผมก็คนใกล้ตายก็ก็กินกินแบบแอบกินหมอหมอก็ก็ไม่รู้นะครับกินไปกินไปสักอาทิตย์หนึ่งในขณะที่นอนอยู่ในโรงพยาบาล อาการผมก็ดีขึ้นจากแย่ ป่วยหนักไอเป็นเลือดพวกเป็นเลือดตลอดเวลา ก็ดีขึ้นเมื่อดีขึ้นผมก็ขอออกจากโรงพยาบาล ก็เกิดความเชื่อว่านูทริก้านั้นช่วยได้จริงผมก็เลยมาศึกษาข้อมูลแล้วก็กินมาอย่างต่อเนื่อง ประมาณสามปีแล้วครับสองปีกว่า หลังจากกินมาประมาณปีกว่าผมก็แบบแข็งแรงมากเหมือนกับผู้ชายปกติทั่วไป ก็มีความมั่นใจว่าผมหายแล้ว ไม่เป็นอะไรแล้วก็กลับไปตรวจอีกครั้งหนึ่งที่โรงพยาบาลรามา ก็เข้าโครงการของสมเด็จพระเทพโครงการ ไอ แม็ก อะไรนะครับใช้ค่าตรวจ สามหมื่นสองพัน บาท แต่ผมเบิกได้ก็เลยไปตรวจตรวจก็ตรวจระบบหลอดเลือดหัวใจตรวจทางเดินอาหารเจาะกระเพาะตรวจตับตรวจอะไรหมดเลย เขาบอกว่าร่างกายผมปกติแต่ตับนั้นมีร่องรอยความเสียหายอยู่ พอสมควร แต่ไม่เป็นอันตรายอะไรนะครับก็ทำให้ผมมีความเชื่อมั่นในผลิตภัณฑ์ตัวนี้มากนะครับนูทริก้าของบริษัทซักเซนมอร์ นะครับหลังๆมาผมก็ไปศึกษาเรียนรู้ จากข้อมูลใน YouTube บ้างอะไรบ้าง ก็ทำให้เรามีความมั่นใจและเกิดความเชื่อก็กินมาตลอดแล้วก็พยายามให้ญาติพี่น้อง ครอบครัวทุกคนกินนะครับเพราะอย่างน้อยก็เป็นการปรับพื้นฐานของร่างกายนะครับให้แข็งแรง นะครับแล้วก็หลายคนบอกว่าผมอายุหกสิบเอ็ดแล้วทำไมยังหนุ่มอยู่เวลาขึ้นบันไดเวลาทำงานเนี่ยผมวิ่งขึ้นบางครั้ง เด็กๆนักเรียนหรือครูที่เดินตามหลังผมบางครั้งบอกโอ้ยท่านรองไปกินอะไรมาเนี่ยว่างั้นเขาก็หัวเราะกันเพราะเราคนแก่ที่วิ่งขึ้นตึกไง ก็เหมือนกับทำให้เรามีความกระปรี้กระเป๋าดีขึ้นเดี๋ยวนี้ผมแข็งแรงดีครับครับก็
กลับมาเป็นหนุ่มอีกครั้งเลยใช่ไหมคะ
ก็เชื่อมั่นครับแล้วก็ เราเชื่อมั่นในในความของผลิตภัณฑ์ครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ